ตำบลบางแก้ว หนึ่งในตำบลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรปราการ ด้วยพื้นที่จำนวน สิบหก หมู่บ้าน พื้นที่แห่งนี้กำลังขยายตัวเป็นเมืองขนาดใหญ่ ด้วยจำนวนประชากรกว่า สี่หมื่น คน และ หนึ่งหมื่นหกพัน หลังคาเรือน ภายใต้การดูแลของดอกเตอร์ภัทรพลจำปารัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว แต่ไม่ว่าจะดูแลจัดการอย่างดีเพียงไร เราหนีปัญหาไม่พ้น
ถนนขรุขระมากเลยครับ สัญจรไม่สะดวก
อยากให้มาช่วยดูแลเรื่องขยะ เพราะขยะมันล้น
ก็อยากจะให้เอ่อแหล่งชุมชนที่นี่มีโรงเรียนที่ใกล้บ้าน
อยากได้กล้อง ซี ซี ที วี และไฟแสงสว่างเพื่อป้องกันโจรขโมย
อยากมีพื้นที่สีเขียวไว้ให้เด็กๆเล่นกิจกรรมในชุมชนหมู่บ้านของเราครับ
น้ำในคลองเน่าเสีย อยากจะให้ทางอบต.มาดูแลแก้ไขหน่อย
ปัญหาทั้งหมดนี้ อบต.บางแก้วไม่เคยนิ่งนอนใจ ด้วยวิสัยทัศน์ของ ดอกเตอร์ภัทรพลจำปารัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ได้จัดการดังต่อไปนี้ จากปัญหาเด็กขาดแคลนที่เรียน เด็กต้องไปเรียนที่ต่างตำบล เราแก้ปัญหาด้วยการเปิดโรงเรียนอนุบาลสาธิตบางแก้วทั้งสี่โรงเรียน และสาธิตบางแก้วระดับประถม เพื่อให้เด็กๆในตำบลของเรามีโรงเรียนที่มีคุณภาพ และใกล้บ้าน ผู้ปกครองสามารถรับส่งบุตรหลานได้อย่างสะดวกสบาย จากปัญหาผู้ป่วยติดเตียง เราได้จัดตั้งศูนย์แพทย์ครอบครัวและชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ที่ทำงานทั้งเชิงรับและเชิงรุก ในการลงพื้นที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนถึงที่บ้าน รวมถึงหน่วยกู้ชีพกู้ภัยที่พร้อมทำงานบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และการจัดตั้งอาสาจราจรและอพปรไว้อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน อบต.บางแก้วรับฟังปัญหาของประชาชนทุกคนเสมอ เราจึงจัดให้มีรถบริการตัดกิ่งไม้ รวมไปถึงบริการอื่นๆ เช่น จับงูและสูบส้วมฟรี ปัญหาการจราจรติดขัด เราแก้ไปด้วยการตัดถนนใหม่ สี่ ช่องทาง รวมถึงกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี และติดไฟถนนให้สว่างไสว ป้องกันปัญหาโจรผู้ร้าย เรายังป้องกันปัญหาวัยรุ่นมั่วสุมอย่างยั่งยืน ด้วยการส่งเสริมกีฬา จัดกิจกรรมส่งเสริมชุมชน และองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ยังเตรียมสร้าง Academy Sport Club แห่งใหม่ในชุมชนอีกด้วย ประชาชนที่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ หลายคนก็ไม่สะดวกเดินทางมาที่สำนักงานอบต.บางแก้ว เราเลยปรับปรุงพื้นที่สำนักงานอบต.บางแก้วใหม่ เปลี่ยนภาพลักษณ์การติดต่องานราชการแบบเดิมๆ เพิ่มรถรับส่งเพื่ออำนวยความสะดวก จากปัญหาขยะเกลื่อนกลาด เราได้จัดให้มีรถและพนักงานเก็บขยะเพื่อรักษาความเป็นระเบียบเรียบร้อยในชุมชน ปัญหาน้ำในคลองเน่าเสีย เราได้จัดเก็บขยะและขุดลอกคลอง รวมถึงรณรงค์เพื่อไม่ให้ทิ้งขยะลงแหล่งน้ำ เพื่อให้พี่น้องทุกคนได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี นอกจากนี้เราแก้ไขปัญหาการขาดแคลนพื้นที่สีเขียว ด้วยการสร้างสวนสาธารณะบางแก้ว เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน เป็นปอดเมืองของชุมชนชาวบางแก้ว การเพิ่มพื้นที่สีเขียวไม่ได้มีเพียงเท่านี้ เรายังมีทางจักรยานที่ปลอดภัย เพื่อให้ทุกๆคนสามารถออกกำลังกายได้อย่างเต็มที่ รวมถึงการสร้างตลาดน้ำ ตลาดบก พิพิธภัณฑ์ สวนน้ำ และอควาเรียม ไว้เป็นแหล่งท่องเที่ยวของตำบลบางแก้ว รวมถึงการจัดตั้งศูนย์ฝึกอาชีพ พัฒนาบางแก้ว เป็นแหล่งพัฒนาบุคลากร ส่งเสริมชาวตำบลบางแก้ว ให้มีความสามารถ และมีรายได้เสริม ทั้งหมดนี้เรามุ่งหวังให้บางแก้วเป็นเมืองแห่งโอกาส สร้างความสุข ความสบายใจ ให้กับประชาชนทุกคน ตามแนวคิดบางแก้วโมเดลของดอกเตอร์ภัทรพล จำปารัตน์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว อย่างไรก็ดีในการพัฒนาเมืองของเราให้น่าอยู่ ผู้นำชุมชนจะต้องรับฟังปัญหาของประชาชนอยู่เสมอ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วของเรา จึงจัดการประชุมเพื่อปรึกษาแนวทางแก้ไขปัญหาอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบสนองประชาชนได้อย่างตรงจุดและรวดเร็วทันท่วงที ด้วยมันสมองและวิสัยทัศน์ของดอกเตอร์ภัทรพลจำปารัตน์ ผนวกกับความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนชาวตำบลบางแก้วทุกคน ไม่มีเป้าหมายใดที่เราไม่สามารถบรรลุได้ ร่วมสร้างเมืองของเราให้น่าอยู่ สร้างบางแก้วโมเดลให้ยิ่งใหญ่ ให้บางแก้วเป็นเมืองต้นแบบของประเทศไทย
บางแก้วเราได้เปลี่ยนแปลงในเชิงรุก การพัฒนา มุ่งไปสู่พี่น้องประชาชนเป็นหลัก คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในตำบลบางแก้วนั้น จะต้องได้รับการดูแลที่ดีขึ้น